สวัสดีทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่น M60 นะครับทุกคน ก็ M60 นะครับเป็นปืนที่ดีนะแต่ว่าคนไม่ค่อยเล่นกันเยอะนะครับไหนว่า M60 นี่ไง ผมก็จะเล่นเป็น skin นี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ damage 2เฮ้ยไม่ใช่ damage 2ดิอัตราการยิง2ระยะ1นะครับแล้วก็ ลดความเร็ว reload ก็เป็นปืนที่ยิงไม่ติดกระทะนะครับคือยิงโดนตัวไงก็โดน damage นะ ไม่ติดกระทะไม่ติดมีดยิงไม่ติดอะไรนะยิงทะลุหมดเลยแล้วก็ แรงนะครับจ่อ ice wall เร็ว มีอะไรอีกอะ ประมาณนี้แหละทุกคนไม่มีอะไรแล้วก็ไปดูในเกมกันเลยครับผม Kwshopx2 เพจซื้อขาย ID Free Fire รับซื้อ ID Free Fire ราคาลอยนะครับเป็นเพจที่ผมมั่นใจว่าปลอดภัย 100% นะถ้าไม่มั่นใจนี่ไม่กล้ามาโฆษณานะครับทุกคน ถ้าใครกำลังตามหา ID Free Fire หรือว่าต้องการขาย ID Free Fire นะครับ ก็กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วเด้อขอบคุณครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากเติมเกมนะครับผมก็แนะนำร้าน NK Shop เลยนะครับทุกคนเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนครับแล้วถ้าใครบอกว่ามาจากช่องเกม G2 นะครับก็ลดราคาไปอีก 5% เลยนะครับทุกคนถ้าสนใจนะครับผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับขอบคุณครับ มาครับทุกคนคลิปนี้นะ ขอเล่น M60 หน่อยก็แล้วกัน ปืนนี้โคตรโกงอ่ะทุกคนแต่ว่าคนไม่ค่อยเล่นเยอะนะครับ แต่ว่าก็เจอคนเล่นบ้างนะแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะนะครับน้อยกว่าพวกสกาหรือว่า ปืน AR อื่นๆอ่ะ แต่ว่ามันโกงนะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูว่าเล่นยังไง เพราะว่าผมเองก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันเฮ้ยคนเยอะเนี่ย มาครับ ปืนเฮ้ยปืนอะไรวะทอมสัน อาฮ่า ล่วงหนึ่งเฮ้ยล่วงสองเลยว่ะผม เฮ้ย เอาจัด ช็อตเมื่อกี้นี้อย่างเวอร์อะ จะล่วงแล้วนะล่วงสาม ไม้หนึ่งสงสัยจะเป็นศพที่สี่ ศพสี่นะเพื่อนศพสี่นะ ศพสี่นั่นน่ะ ศพสี่นั่นน่ะเอ้ยแปลงร่างดิ สวย บอกแล้วถ้ามาก็เป็นศพสี่อ่ะ แต่ต้องระวังนะทุกคนเขาเกิดใหม่ได้ นั่นไงลงละ เอ้ยทำไมเขายืนนิ่งเนี่ยคนเนี้ย แปลกๆละ แป๊บนึงนะผมนั่งไม่ถนัดวะมา ถนัดแล้วทุกคน ดูครับ เจ็บไปหนึ่ง แปลหน้าเป็นโอไลออนเอาโดนตุ๋ยอีกเยอะจัด ล่วง คนเดิมนะครับเมื่อกี้นี้ที่เขามาลงเฮ้ยบนฟ้าเหมือนจะมีนะผมเห็น ใช่ปะทำไมลงช้าจัง ใช่ครับทุกคนลงโคตรช้าเลย มีเสียงคนอีก ล่วง เยอะจริงของดูดาวผม7 คิวแล้วเนี่ย ยังไม่ได้เล่นในM60เลย นี่ไง พูดถึงก็เจอขอจัดหน่อย มาครับ คนนี้ไปไหนละ เมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่ นี่ไงเสียงโคตรแว่วเลย ตามเสียงครับผม ชะตาขาดอย่างนี้ เรียบร้อยครับชะตาขาด <coughs> ขออยากกินน้ำ มาครับทุกคนเฮ้ยเกมนี้ แค่หอมดูดาวก็8 คิวแล้วนะ จะถึง20 คิวป่ะ ทุกคน สโลว์เกมนี้ ไปเช็คนี่ก่อนสุสานก่อนเผื่อมีนะครับทุกคน โอ้โหนี่ไงไอวอลตึมเลย เอาสวยจัดตรงนี้พอดีเลยฟุก โคตรแรง หัวไม่ต้อง ล่วง2ดูดิทุกคน แม่งโคตรแรงอ่ะทั้งแรงทั้งรัว ถ้าเราโดนยิงจังหวะแบบเราทีเผลอใช่ปะคือเราตั้งไอวอลไม่ทันเลยนะ แรงเกิน20 คิวจะถึงไหม ผมเปิดล่าก่อนปึ๊บปึ๊บไปครับทุกคน พร้อม เอาจริงๆผมอยากเล่นระยะไกลนะแต่ว่าเปิดล่าแล้วมันต้องเล่นระยะใกล้อะ โอเค2คนนะ ผมขอเล่นตัวนี้ก่อน เขาไม่เห็นผมเหรอ หรือว่าเขาโฟกัสข้างหน้าอยู่แล้วไม่เห็นผม ไม่น่าใช่มั้ง นี่ไงมีตัวนึงผมเห็นละ เห็นผมไม่ดีไม่น่าเห็นนะครับ เขาน่าจะวิ่งยาว อาฮาเราเห็นเพื่อน นั่นน่ะ โอไลออน โหเจ็บจัดแต่ไม่ร่วงโคตรเจ็บเลย หิวแป๊บนึงผม ร่วงมาดิ เขาเรียกว่าวัดเชิงโอไลออนโอ้ยเกือบตาย เกือบตายกำลังจะโม้เลย อ้าวยืนนิ่งเหรอเพื่อน ทุกคนดูนะ โอ้โหถ้าเมื่อกี้เขายืนนิ่งนะ ผมบอกเลยว่าพัง ตัวพังอะเมื่อกี้ได้ผมยิงอะ เก็บของแป๊บนึงไม่มีอะไรแล้วทุกคน ไปครับเข้าวงก่อน หนักวงผมอะน่ะ รุ่นใหญ่นี่หว่า ผมโดนมาทุกคนไปก่อน ร่วงมาดิ MG ด้วยนะ MG จริงเปล่าวะ เฮ้ยแต่เมื่อกี้คนละตัวนะไม่ใช่ตัวนี้นะที่ดักผมอะ เหมือนจะคนละคนกันนะ13 คิวแล้วทุกคน ขอ20 คิวเกมนี้ ไปครับลุย มีคนเจ็บ airdrop นะแต่ผมไปเล่นตัวนั้นก่อนเลย เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงรถดิเพื่อนรถเราพังเข้าวงไม่ได้โอ้ ตายดิขี่อย่างนี้ผม มีแต่ตายกับตาย โอ้ยไม่อยากบอกนอกวง ไม่อยากบอกนอกวง ทำไมต้องเล่นนอกวงด้วยนี่ อ้าวแล้วเขาไม่รู้ผมมาทางนี้แล้ว เขาไม่รู้น่ะ เฮ้ยไม่รู้อะไรล่ะ เกือบล่วงผม ขอพันยาก่อน เพื่อนเราไม่อยากเล่นนอกวงเข้าวงกันดีกว่านะ ขอร้องแล้ว ขอร้องแล้ว ตั้งไอ้บอลเมื่อไหร่ซวย อ้าวเรียบร้อย ผมบอกเลยว่าซวย นี่แหละ ความโกงเอโอศูนย์นะ ความโกงครับบูมบัก ขอพันยาก่อนค่อยว่ากันใหม่ อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ย โอ้โห กวนจัดไอ้นี่ ดีๆผมเข้าวงซะงั้นเลยอย่างกวนเลยเอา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  โอ้ เฮ้ย ยายเหลือปะเนี่ย และยายผมหมดทุกคน ยายผมหมด และยายหมด และยายหมดเอาไงอ่ะ โหแล้วยิ่งอยู่วงยิ่งแรงด้วยทุกคน สวยละ สวยจริง โอ้ไม่น่ารอดผม ไม่น่ารอดครับไม่น่ารอดไม่น่ารอดไม่น่ารอด ไม่น่ารอด ไม่น่ารอดพันยาก่อน พันยาวิ่ง19วิ่งใหม่ ปึ๊บพันวิ่งใหม่ ผมยังไม่หมดหวัง ผมยังไม่หมดหวัง ทันไหม ของท้าย วงไปละ ไป อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ ขอก่อนได้ไหมขอก่อนได้ไหม เฮ้ยทันนะเนี่ยทุกคน มีสิทธิ์ทันว่ะมีสิทธิ์ทันว่ะ มาว่ะ บอกแล้วครับว่าเราจะเพิ่งถอดใจ แต่ผมจะเอาชีวิตรอดยังไงเนี่ยข้างหน้าก็มีหนึ่งคนอะ ผมต้องเปิดเลย สวยละ สวยจัด สวยจัด สวยจริงอะไรจริง เอาไงอะทุกคน ผมไม่มีอะไรสู้เลยอะ ครับยังได้อยู่ รอก่อนดึงเชิงเกมนิ่งไว้ เขาไปปาดเราแล้วปาดเอง มาดิ ก็มาดิ แล้ววงมาอีกแล้ว เก็บยาก่อนผม เก็บหอมรอมริบ มาดิทุกคนอย่าเพิ่งถอดใจนะครับเรายังไม่ตาย เราอย่าเพิ่งถอดใจจะถึง20คิวปะเนี่ย ขาดอีก6โอ้โหไม่น่าถึงวะ เขาใส่กันละM60มันจะโกงช็อตแบบ อะไรวะเล่นมุม bug นะครับทุกคนเล่นมุม bug แล้วก็เจาะไอ้วอลเขาอะ มันจะโกงนะ โคตรน่ารำคาญนะมันเจาะเร็วแล้วก็ damage แรงด้วยนะครับ โกงมากโกงมาก แล้วผมวิ่งมั่วจัดวิ่งแบบหิวคิว ถ้าทุกคนเปิดมานี่ไม่รอดนะเนี่ย ต้องมีสักตัวแต่ว่าทางที่ผมวิ่งผ่านเนี่ย นี่ไงลงมาใส่กันนัว มีคนเหลือนะครับในนี้มีอ่ะ มีคนอ่ะ ครับ ไปก่อน ไม่ป่าผมนะ วิ่งไปไหนอ่ะ เขามาน่ะ ระวังมาดิ เอ้ยเป้า โอ้โห เป้าล็อกยังหลอนเลยเมื่อกี้นี่ เฮ้ยขอคิวขอคิวโหผมไม่ถึง20คิวละ ได้แค่15คิวนะครับ มีการปาระเบิดกันนิดหน่อย อยู่ไหนกันอะ จะล่วงกันอะ ล่วง ผมปิดหน้าต่างก่อนมีคนยิงบอมมา16คิว17 18 19เฮ้ยมีคนเสียงชักปืน มีเสียงชักปืน อันตรายแบบนี้ไว้ใจไม่ได้ อยู่ข้างบนหลังคาผมเหรอ ใช่ปะเนี่ย ไม่ใช่ข้างล่าง โหเจ็บจัด เต็มเลยทุกคน บ้านนี้คนเยอะจัดผมบอกเลย นี่ไงอีกหนึ่ง ล่วง M60 ซ้ำไป ไม่ได้เล่นเลย M60 เล่นแต่ประชิดนะ นี่ไงบนบ้านมีหนึ่ง จะตายน่ะอ่ะ ยิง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  ดูดเลือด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  ล่วงโห19 คิว ผมขาดคิวเดียวเองว่ะ โอ้เสียดายจัด แต่แทบไม่ได้เล่น M60 เลยนะทุกคน M60 ใช้น้อยมาก <laughs> แทบไม่ได้เล่นเลยครับ โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ